เจอคนขับรถตามมอไซค์ตามอะไรเงี้ยผมอะเคยเจอประสบการณ์ที่แบบเราเคยไปอยู่พวกใกล้ๆพวกร้านอาหารพวกดนตรีหรือแบบใกล้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เวลาพี่ต้อมเลือกสร้างบ้านเนี่ยครับพี่ต้อมมองทำเลยังไงครับ
คืออันนี้ตอบแบบส่วนตัวเนาะแต่ต้องบอกว่าแต่ละคนปัจจัยไม่เหมือนกันคือส่วนตัวที่เลือกบ้านณปัจจุบันน่ะ ถ้าพูดถึงแค่ทำเลนะครับอันดับแรกเลยอะคือเราตั้งใจจะให้ เหมือนเป็นบ้านอยู่แบบปกติสงบๆแล้วก็เหมือนใช้ facility หรือว่าใช้แบบ สภาพแวดล้อมอะมันตอบโจทย์เราคือมันมีโรงเรียนมีร้านอาหารมันเงียบสงบมันปลอดภัยเพราะเป้าหมายเราคือการอยู่แบบเป็นครอบครัวจริงๆดังนั้นผมมีทั้งคนหลายเจนเนาะมีทั้งคนอายุมากที่เป็นพ่อแม่คนอายุผมแล้วในอนาคตก็จะมีลูกดังนั้น มันต้องตอบโจทย์ทุกคนครับแม้กระทั่งความปลอดภัยเนาะคือผมอะบ้านเป็นในหมู่บ้านเนาะคือผมอาจจะมีปัญหาแบบพอเรามีแฟนเรามีลูกสาวเรามี แม้กระทั่งพี่สาวแม้กระทั่งแม่อะไรอย่างเงี้ยครับเอาง่ายเป็นผู้หญิงทั้งหมดดังนั้นผมอะเคยเจอประสบการณ์ที่แบบบางทีไปอยู่ ข้างนอกที่ไม่ได้ในหมู่บ้านอะ มีเพื่อนที่แบบเจอคนขับรถตามมอไซค์ตามอะไรเงี้ยดังนั้นคือครอบครัวผมอะส่วนใหญ่จะ ใช้ชีวิตกันค่อนข้างดึกทำงานกันค่อนข้างดึกนะครับผมก็เลยค่อนข้างเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในบ้านในครอบครัวเพราะว่าเราก็วางแผนที่จะมีลูกด้วยดังนั้นมันก็เลยพยายามหาพื้นที่ที่จะเป็นหมู่บ้าน คราวนี้พอตอบเรื่องทำเลใช่ไหมครับคืออย่างที่ผมบอกนะครับคือบ้านของผมอะผมแยกจากธุรกิจไปธุรกิจก็อาจจะต้องเป็นอีกที่นึงในการทำออฟฟิศในการ ทำงานก็แล้วแต่นะครับคราวนี้ พอมันมีคนหลายเจนพ่อแม่เราก็ต้องทำอาหารเดินทางอะไรเงี้ยง่ายๆที่แบบมีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆมี โรงพยาบาลมีตลาดมีร้านอาหารที่เขาสามารถเดินทางไปใกล้ๆได้เพราะว่าคนอายุมากแล้วผมก็ไม่อยากให้เขาเดินทางไกลส่วนตัวผมก็เหมือนกันครับผมก็อยากหามีห้างสรรพสินค้า มีร้านอาหารมีอะไรอยู่ใกล้ๆเหมือนกันเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเดินทางเพราะว่าเราก็ศึกษาข้อมูลมาเยอะว่าถ้าเวลาเรามีลูกเนี่ยเราอยากให้เขาไปเรียนใช่ไหมครับเราไม่ควรเสียเวลากับการเดินทางมากมันก็จะ เสียเวลาไปกับการเรียนรู้ของเด็กๆในการเดินทางเราก็เลยอยากอยู่ในย่านที่เขาสามารถอยู่ใกล้ๆโรงเรียนสามารถมีกิจกรรมให้ทำในบริเวณรอบๆเราก็เลยเอาทำเลนี้ไปสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งคือส่วนตัวก็คือพอดีมีพี่สาวอยู่ใกล้ๆด้วยเราก็เลยเลือกตรงนี้เพราะว่าบางทีเขาเดินทางมาหรือเราเดินทางไปมันก็จะสะดวกมันก็เลย เป็นย่านที่ น่าจะตอบโจทย์ที่สุดคือผมก็ว่าแล้วแต่บุคคลเนาะคือย่านที่ผมเลือกเนี่ยมันก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ มีอะไรตอบโจทย์หลายๆอย่างอ่ะมันค่อนข้างครบครับ
อย่างเงี้ยข้อดีของการที่อยู่บ้านในโครงการอย่างเงี้ย
คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะบ้านในโครงการเนี่ยคือเมื่อกี้ผมมีพูดไปแล้วเนาะว่าผมมีเพื่อนผู้หญิงเนาะแบบเยอะเหมือนกันแล้วก็เขามีพี่น้องผู้หญิงอะไรเงี้ยจากตอนแรกเขาอยู่บ้านข้างนอกเขาก็ต้องย้ายมาอยู่ในโครงการเพราะความปลอดภัยดังนั้นแน่นอนครับในโครงการเนี่ยจุดแข็งมันอาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่ากว่าจะผ่านประตูอะไรมามันอยู่ดีๆคงไม่มีใครคือผมใช้คำว่าถ้าหมู่บ้านดีๆมันก็จะกรองไปได้ระดับหนึ่งเนาะที่จะมีเรื่องปัญหาความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นถ้าพูดถึงข้อดีข้อเสียผมต้องบอกว่าข้อดีอ่ะแน่นอนครับมันจะได้ความส่วนตัว นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ผมอย่างหนึ่งก็คือผมต้องการแบบมีพื้นที่ความเงียบแบบบางทีเราอยู่บ้านเราได้พักผ่อนจริงๆมันไม่ได้ติดถนนมันไม่ได้มีใครผ่านอะไรไปมาพ่อแม่ก็จะได้ความปลอดภัยความเงียบความส่วนตัว คือผมอยู่บ้านก็จะได้พักผ่อน เวลามีลูกอย่างเงี้ยลูกก็จะมีสวนมีพื้นที่ในการเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าต้องออกไปจากบ้านมีใครเข้ามาในบ้านก็ได้อะไรเงี้ยคือเราก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวในการอยู่ในบ้าน หรือแม้กระทั่งมีพื้นที่ส่วนกลางที่สามารถใช้พื้นที่ส่วนกลางในการวิ่งเล่นเรียนรู้รู้จักเพื่อนบ้านเราก็จะได้เพื่อนบ้านที่เราสามารถกรองได้หน่อยเนาะว่าแบบเราสามารถทำความรู้จักกันเพราะว่าผมต้องบอกว่าเวลาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยหลาย ๆ บ้านนะครับเขาจะมีความประนีประนอมกันเนาะคือผมต้องเรียกว่าหมู่บ้านที่โอเคระดับหนึ่งนะถ้าเป็นหมู่บ้านที่ ส่วนกลางเขาไม่ได้ดูแลแล้วเนี่ยมันก็จะต่างกันออกไปของผมเนี่ยหมู่บ้านเขายังดูแลดีส่วนกลางยังดูแลโอเคอยู่ ดังนั้นมันจะมีความประนีประนอมที่แบบเราจะไม่ค่อยอยากจะทะเลาะกับใคร เพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจจะมาอยู่แบบสงบสงบแล้วก็จะประนีประนอมกันว่าเราควรจะทำแบบนี้แบบนี้กันเพื่อตกลงให้อยู่ร่วมกันได้ เพราะส่วนใหญ่อะเวลาเขามาซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านเขาอยากจะอยู่ในระยะยาวเขาไม่ค่อยอยากจะมีปัญหากันนะครับ ยกเว้นนะครับอันนี้เล่าแชร์นิดนึงคือ ยกเว้นพวกคนต่างชาตินะครับต่างชาติไม่ระบุชาติเนาะที่ผมเจออะพวกนี้จะไม่ค่อยมีมารยาทนิดนึงคือเขาจะอยู่แบบไม่ค่อยสนใจใคร แบบอยากจะสร้างก็สร้างคิดว่าตัวเองเป็นใครไม่รู้อะแบบไม่ค่อยมีมารยาทอะไรเงี้ยเหมือนพร้อมทะเลาะเต็มที่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะมีปัญหากับชาวต่างชาติมากกว่าที่จะค่อนข้างคุยกันไม่ค่อยลงตัว ดังนั้นข้อดีของการอยู่ในหมู่บ้านครับอย่างที่ผมบอกคือ ด้านความปลอดภัย ด้านความสงบ ตอบโจทย์คนที่แบบต้องการอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วให้แบบมีพื้นที่จริง ๆ ส่วนตัวครับได้ความส่วนตัว คือข้อเสียมันก็จะ ถ้าเราเอาข้อดีมาพูดเนี่ย เราก็สามารถเอาข้อดีไปเป็นข้อเสียได้เหมือนกัน คือไอ้เรื่องความปลอดภัยมันมีเรื่องความส่วนตัวมันมีครับ แต่พอมันมีความปลอดภัยความส่วนตัวนั่นหมายความว่าถ้า คุณต้องการจะทำธุรกิจในบ้านผมยกตัวอย่างคือบางที่อ่ะเขาทำแบบพวก ให้แก๊ปมารับส่งอาหารทำอย่างเงี้ยให้แก๊ปมารับพอมันอยู่ในหมู่บ้านอ่ะมันจะเข้าออกลำบากนะครับ มันก็จะเหมือนกับเวลาเราทำธุรกิจอะไรหรือเราต้องการจะทำอะไรธุรกิจในบ้าน เพราะเดี๋ยวนี้คนทำธุรกิจในบ้านเยอะเนาะเป็นแบบ Delivery อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคุณก็อาจจะทำตรงพวกเนี้ยค่อนข้างยาก เพราะมันมีความส่วนตัวเวลาเข้าออกอ่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคนเข้าคนออกง่ายขนาดนั้นนี่ไอเนี้ยมันก็อาจจะเป็นข้อเสีย อันนี้คือผมพูดถึงแบบภาพรวมในการใช้งานหมู่บ้านกับนอกหมู่บ้านเนาะแต่แน่นอนครับคือ ถ้าพูดถึงข้อดีข้อเสียของ บ้านในหมู่บ้านมันจะมีหลายมิติเนาะทั้งเรื่องทำเลการเดินทางทั้งเรื่องราคาต่างๆอีก แล้วก็ค่าใช้จ่ายอีกนะครับคืออย่างเช่นค่าใช้จ่ายของหมู่บ้านเนี่ยที่เราต้องจ่ายส่วนกลางแน่นอนพอเราไปอยู่ข้างนอกเราไม่ต้องจ่ายส่วนกลาง อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียอีก แต่เราจ่ายส่วนกลางเพราะเราได้ facility เราได้แบบพื้นที่สวน สระว่ายน้ำอะไรต่างๆ ห้องออกกำลังกาย นี่เป็นข้อดีแต่เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ รวมถึงแบบ เรื่อง ในหมู่บ้านแน่นอนครับ มันก็จะมีเรื่องการดูแลหรือหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถทำได้อีกก็จะมี ข้อห้ามต่างๆนะครับ
ถ้าเลือกได้อะยังจะอยากอยู่ในหมู่บ้านอยู่ไหมครับ
ก็คงอยากอยู่ในหมู่บ้านครับ ก็คงไม่ได้คิดเปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่าต้องบอกว่าเรามีประสบการณ์ที่จะอยู่นอกโครงการมาก่อนที่มันไม่ค่อยโอเค เราเคยไปอยู่พวกใกล้ๆพวกร้านอาหาร พวกดนตรีหรือแบบใกล้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเจออุปสรรคเรื่องเสียงดังที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่สามารถต่อว่าได้ด้วย คือถามว่ามันได้ไหมแต่ไม่อยากไปมีปัญหา เพราะบางทีเขาทำธุรกิจหรือเป็นแบบธุรกิจขนาดใหญ่เราไปเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้ครับ มันควบคุมได้ค่อนข้างลำบาก แล้วพอเราเจอปัญหาแบบนั้นอ่ะเราก็รู้แล้วว่าจุดอ่อนมันคืออะไร เราก็เลย แก้ไขปัญหาจุดอ่อนพวกนั้นด้วยการอยู่ในโครงการที่ค่อนข้างมีความส่วนตัว เงียบสงบอยู่กันเป็นครอบครัว แล้วก็หาที่ที่สามารถเดินทางสะดวกในสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ในช่วงชีวิตเราได้ ไม่ว่าจะเป็นของลูกของพ่อแม่ของตัวเองประมาณนี้ครับ ก็เลยคิดว่าบ้านในโครงการน่าจะตอบโจทย์ตัวเองมากที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ในอนาคตเนี่ยไม่แน่ใจ แต่ณตอนนี้ที่เราวางแผนมาผมรู้สึกว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้วแหละ คลิปนี้ผมก็เอาประสบการณ์เรื่องการอยู่ในโครงการมาแชร์กันเนาะซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดทั้งนั้น เพราะว่าเรื่องการเลือกที่อยู่เนี่ยมันจะมีปัจจัยหลายอย่างครับ ทั้งเรื่องราคา เรื่องช่วงอายุของคน เรื่องการทำงาน เรื่องการเดินทางหลาย ๆ อย่าง แล้วแต่คนชั่งน้ำหนักความสำคัญ ผมเอาเรื่องการอยู่ในหมู่บ้านมาแชร์เนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เจออะไรบ้าง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลไม่เยอะมากหรอก แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ หรือถ้าใครอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมอยากรู้ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมให้ได้เนาะ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ยังไงใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ